สวัสดีครับมาเฮ็ดหยังเนาะครับมื้อนี้ครับ
เอ่อเนื่องจากว่าโครงการของเอ่อท่านผู้บังคับบัญชาเอ่อเบื้องสูงของเอ่อของสพวังสมอเนาะ
ครับผม ครับครับ
เอ่อเพิ่นว่าให้มีโครงการเศรษฐกิจพอเพียง้
โอ ครับ
เอ่อเฮ็ดแปลงผักปลูกผักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพื่อ
โอ้ โอ้ครับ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 
เพื่อสิบ่ได้ซื้อได้หา
โอ้ครับเฮ็ดจั่งใดแหน่ครับเอาเฮ็ดบัง
เอาวิธีการวิธีการนี่ก็สิเฮ็ดเป็นแปลงครับ
ไปซี้ให้ผมเบิ่งกันน่ะ ซี้ซี้โอ้เป็นแปลงนี่เนาะ
เป็นแปลงครับ ครับไปหลายๆอย่างผู้ใด้
โอ
มักหยังก็หามาปลูกช่วยกัน
โอ้ที่ที่อันขุดไว้นี่ล่ะเนาะแม่นบ่
ครับอันนั้นก็เป็นพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับอันมะพร้าวครับ
โอ้ โอ้นี่อันนี้อันนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้มีแล้วตัวนี้แหม
ครับครับครับทางพุ่น
ปาดตัว
อันทางพุ่นเป็นยางหน้าครับ
เป็นแล้วเป็นแล้วใส่ครับใส่ครับ
ครับยางหน้าทางพุ่นที่ไว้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 จะเป็นครับเป็นเห็ดเออทั้ง
ทางปุ่นเป็นยางนาเนาะครับเนาะโอ้ซี้ให้ผมเบิ่งแหน่ ปลูกยางนาเป็นเห็ดเป็นหยังครับโอ
ครับนี่ครั้บนี่ครับอืมเอาเอาเอามาไว้ทางใต้มันนี่ครับ
มาตรฐานแท้นี่ของแท้นี่ครับนี่ โอ้เอาเชื้อเห็ดมาบ้างแล้วบ่ครับ
เพียมัน ครับครับนี่แหละครับในส่วนหนึ่งครับ
โอ้ครับครับครับ
มักเห็ดละโงกเห็ดทั้ง้กับเห็ด
โอ เห็ดงก
ธรรมชาติกันอยู่นี่แหละครับ
โอ้นี่แหละครับที่ครับที่
ครับ
โอ
หลายส่วนอยู่ค้รับทางพุ่นครับย่างไปว่าพุ่นละ
โอ้หลายต้นนี่เนาะ
พุ่นพุ่นพุ่นทางพุ่นตัวนี้ครับพุ่นย่างไปว่าพุ่นครับพุ่นครับ
โอ้ครับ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 
โอ้มันไก่เตือนอยู่เด้ครับพุ่นครับพุ่น
ปาดโตครับครับโอ้ยตัวมันธรรมดาดีเนาะ
เรื่องเรื่องครับครับครับ
ข่าตะไคร้ปลูกหมดเป็นพื้นที่
ครับมามา
พื้นที่หยังก็ครับนี่
มาอันมาอันดู
เป็นพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงบ่
เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรินะค้รับอ่าบานี้ท่านมาเยี่ยมมายามมาชมแล้ว
โอ ครับผม
อันนี้ก็เป็นอันอันนี้
โอ้เอออันอันนั้นบ่เกี่ยวครับมันบ่เขาเขาบ่ได้ครับ
อันนี้บ่เกี่ยวกันบ่บ่
เขาบ่ได้
ท่านผู้มายามเพิ่นเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำแล้วไปท่านคุณ
ครับผมครับผมบ่ยากหรอกครับบ่ยากหรอกโอ้เขาสิไปเฮ็ดมานี่ติ
เนาะ ครับ
เอาฝุ่นตัวนี้น่ะเนาะใส่เนาะ
แม่นนี่ครับกำลังปรุงครับกำลังปรุงแต่งครับ
โอ้ เอาฝุ่นตัวนี้มาใส่เฮ็ดอันขึ้นนี้
ครับครับบ่เกินอาทิตย์หน้านี้
เป็น อ
เดี๋ยวชะอุ่มืนะครับ
มแล้วก็ปลูกข่าปลูกตะไคร้มานี่
ครับอืมอีกจักหน่อยอาทิตย์หน้าจะมาใช้ไหมเด้อ
อืม อาทิตย์หน้าเอา
ท่าน ผู้หมวดสมบัติ
อาทิตย์หน้าผมก็สิค่อยมาถ่ายใหม่ดอกครับผมมันบ่ยากดอกครับไปเรื่อยๆครับคอยเฮ็ดคอยสร้างคอยเป็นไปเศรษฐกิจพอเพียงของพื้นที่ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ครับผมพามาเบิ่งครับนี่ครับเห็นบ่ครับมีหอดปลูกต้นยางนาครับพุ่นน่ะป้าสวนยางเพิ่นสวนยางเพิ่นโอ้ยจำคักอีหลีเด้อนี่เด้อโอ้สิบ่ได้กินเห็ดซะบ่ปีหน้าปีฮื้อนี่เนาะนี่ครับต้นยางครับต้นยางพุ่นน่ะเห็นบ่ครับอืมคือเป็นต้นนั้นภูมิเป็นภูมิดีแท้ต้นยางเพิ่นไหมนี่นะครับประมาณนี้แหละครับนี่ละแนวเป็นนี้แหละครับแนวเป็นนี้ครับก็หลายต้นอยู่ครับหลายต้นอยู่ครับอืมเอาคลิปนี้ก็เบิ้งสำเนียงก่อนครับผมสวัสดีครับ